ทรัพย์มรดกคือทรัพย์สินทุกอย่างที่ผู้เสียชีวิตมีสิทธิ์ครอบครองและสามารถส่งต่อให้กับทายาทได้ หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ พวกที่ดินบ้านคอนโด อาคารพาณิชย์หอพักอาคารสำนักงานต่างๆ สอง สังหาริมทรัพย์ พวกรถยนต์ทองคำเครื่องประดับ สาม ทรัพย์สินทางการเงิน พวกเงินฝาก หุ้นกองทุน พันธบัตรรัฐบาล สี่ สิทธิเรียกร้องทางกฎหมาย พวกลูกหนี้สิทธิเช่า ห้า ทรัพย์สินทางปัญญา พวกลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆ แล้วอะไรที่ไม่ถือเป็นมรดก อย่างแรกเงินประกันชีวิตที่ระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ สอง สิทธิส่วนตัวเฉพาะบุคคล เช่น บำนาญ กระบวนการส่งต่อมรดก ถ้าโดยทั่วไปแล้วจะมีสองแบบ คือแบบมีพินัยกรรม ก็ทำตามเจตนาได้เลย ถ้าไม่มีพินัยกรรมต้องขอศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ตัวนี้แหละค่ะ ใช้เวลา หกถึง หก เดือนถึง สอง ปีหรือมากกว่านั้น ระหว่างนี้ลูกหลานยังใช้ทรัพย์สินไม่ได้ โอนเปลี่ยนชื่อไม่ได้ และถ้ามีมูลค่าเกินร้อยล้าน เสียภาษีมรดก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่ต้องเสียภาษีมรดก ลูกหลาน บุพการี เสียภาษีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นบุคคลอื่น เช่น ญาติหรือคนรู้จัก อันนี้เสียภาษีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น ทรัพย์สินรวมทั้งหมดทั้งบ้านทั้งที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ให้ลูก ลูกก็จะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบ ล้าน คือ สองจุดห้า ล้าน ประกันชีวิตคือเครื่องมือที่นิยมใช้ หนึ่ง ระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ได้เลย สอง ไม่ต้องผ่านศาล ไม่ต้องรอพินัยกรรม สาม ไม่เสียภาษีมรดก และเงินถึงมือเร็ว โดยทั่วไปภายใน สิบห้า วัน ได้วงเงินหลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน ร้อยล้านได้ทันที ให้โอกาสนี้ในการวางแผนในขณะที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง และอายุไม่มากเกินไป เพื่อจะไม่ฉุกละหุกในวันสำคัญของชีวิต เวลก็ยังส่งต่อถึงลูกหลานได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญถ้าบริษัทยังรับ ทำวันนี้ดีที่สุดค่ะ อ้อยใจเป็นผู้ช่วยเรื่องมรดกและภาษีมาแล้วหลายครอบครัว สนใจให้ดูแลทักมานะคะ